ไปแค่วิ่ง เหมือนจะหอบไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
พัดลม
หลายสิ่งอยู่นะ
เผื่อเราต้องไปนอนเอ้ยแล้วคืนนี้มีอะไรนะ นี่ ปูนอนในรถ พี่หน่อยเราปูนอนในรถเราเตรียมไปคือเหลือเพื่อขาด แต่หนักไปเผื่อเหลือไฟอยู่หลังรถอีก3ดวง
อันนี้เหมือนไปแคมปิ้งไง
เราไปวิ่งเนี่ยแต่งตัวไปวิ่ง เราไปวิ่งจริงๆทุกคนเราไปวิ่ง
ไป 4 ทุ่มแล้ว ออกเดิน
ถนนโล่งมาก ตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่
5 ทุ่ม อีก2 นาที5 ทุ่ม
เราจะไปถึงที่นู่นตอนเที่ยงคืนใช่ไหมคะ ประมาณ
จะวิ่งผ่านตรงนี้ไหมนะ อึ๊บนี่เราถึงเส้นชัยกัน2คนแรก
<laughs> โอ้มีถ้วยด้วยอ่ะ
ยังไม่มีคนมาเลยนี่บรรยากาศ คืนนี้ <laughs> เช้านี้
<laughs> มาเตรียมเปิดงานเหรอ
นี่เวที และถ้วยรางวัลแต่เราไม่รู้จะจอดรถตรงไหนเลย ขณะนี้เวลา 2:00 คุณเจนตื่นไม่ไหวแล้วคุณเจนขอ 3:00 มองไม่เห็นเลยมืด บรรยากาศภายนอกตอนนี้มืด
มันมืดอ่ะ
นี่นักวิ่ง เขาเตรียมตัว
เขาเตรียมตัวนะจ๊ะ คือเขาแต่งหน้า <laughs> เขา
<laughs> เขาต้องบอกกันแดดหรือว่าอะไร
คนอื่นเขา warm up ซ้อมกันนู่น
เขาวิ่งกันให้คึกให้ลืมเจนทำอะไร
เออ แต่งหน้า งงไปหมด
เป็นไงล่ะ
งงไปหมด นักวิ่งก็ต้องมีคิ้ว
โอเค ใกล้แล้ว เขาใกล้วิ่งกันแล้ว มาถึงตั้งแต่คนแรกเข้าเส้นชัยตั้งแต่คนแรกใช่ปะเราไม่ได้รีบใช่ปะ
ตามสบาย เอาเลย
<laughs> นี่เน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบ
เน้นเข้าร่วม ให้มีชื่อ
โอเค
แล้วหันไปเจอเขากำลังจะเดินเข้าไปถ่ายด้วยเมื่อกี้ แล้วเขาหันไป พี่เมย์ถ่าย
นี่
ไปเดี๋ยวค่อยกลับมาเข้าห้องน้ำก่อนไปวิ่ง
เฮ้ยเราก็เรียกต่อกันเลยนะเจน
อ่า
นี่จะไปวิ่งกับพี่เวียใช่ปะ สี่เดียวกันเลย
10 โลแล้วแอนแอมลง10
เขา 10 โล
โลแล้ว
5 <laughs>
เอ๊ะ
ไปถ่ายจ้างถ่ายพี่ตอนเข้าเส้นชัยด้วยนะ
อ้าว
ได้
พี่เข้าที่หลังแน่นอน หลังสุดเลยเนี้ย
อันนี้พวกเรากำลังจะไปวิ่งกันแล้วนะคะทุกคน เรามาถึงที่หลังเพื่อนเลยแล้วเราก็รอทุกคนทุกคนก็ไปกันหมดแล้ว
กินไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศ เดอะแก๊งของพวกเรา ใช่ แก๊งอะไรคะ
เย็นนี้วิ่งไหม
นี่ ดูนะคะว่าใครจะนี่กี่กิโลคะ
10 โลค่ะ
กิโลคะ
5ค่ะ
5เหมือนกันค่ะ เท่าไหร่คะพี่เท่าไหร่นี่21เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ21เท่าไหร่คะเนี่ย5แต่รัดตรงไหนรัดได้ก็คือจะรัดไปเลย
ผู้ประสบภัยงานแรก
5เหมือนกัน นี่คือคอนเทนต์วิ่งหนีน้ำ
ทริปนี้นะทริปนี้เราจะมาวิ่งหนีน้ำนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่าน้ำท่วม
ใช่เพราะว่าจังหวัดที่เราอยู่อ่ะน้ำมันจะขึ้นตอน6 โมง
ใช่ทะเลมันหนุน
ใช่ช่วงนี้พอดีเลย
ใช่
ใช่
สุขภาพได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย และ บัดนี้การเตรียมความพร้อมด้านสถานที่บุคลากรแก่คณะผู้จัดงานและนักวิ่งทุกท่านขอกราบขอบคุณครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อแถว
กิจกรรมในวันนี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสให้บุคลากรทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ไปด้วยกันก็ได้
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกิจกรรมวิ่งประตูฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 9 ตอน New Generation 9 ณ บัดนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามท่านชยชัยแสงอินทร์ รวมทั้งรองผู้ว่าทั้งสองท่านแล้วก็ทีมงานทุกท่านที่บนเวทีนะครับ นาทีเรียนเชิญท่านผู้ว่าและทีมงานได้ถ่ายภาพร่วมกับ pacer sweeper จากทีมลมเย็นแล้วก็แฟนซีทุกท่าน
อันนี้เดี๋ยวเขาจะปล่อยตัวนักวิ่ง 21 โลก่อนนะคะ ตอนตี 4
ลำดับของคนถัดไป
ไป
เพราะว่าเราทราบดีว่าอาจจะมีเพื่อนบางคนมาวิ่งแทนแล้วเข้าลำดับเนาะทำตรงนี้นะ แล้วผมไปยืนบังเนี่ยสับไม่ยั้ง
เขาดูจริงจังมากเลย อันนี้มาครั้งแรก
ต้องคอยระวังนะครับ
เขาดูจริงจังมากเลย
ตี 3:59 50จะนับถอยหลังพร้อมๆกัน ซึ่งตอนนี้ขออนุญาตหลบนะครับ 5 4 3 2 1
ตอนนี้นักวิ่ง 21 กิโลปล่อยตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวของเราเป็นรอบนี้
ดูแลการจัดงาน
เดี๋ยวเรารอตอนตี 4:25เดี๋ยวไปวอร์มร่างกายกัน เราจะได้วิ่งตอนตี 5อันนี้ของเรา
เมื่อวานวันนี้นะครับ
เส้นทางของเราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงศาลหลักเมือง
บรรดาคอกาแฟทั้งหลายอย่าให้พลาดเพราะด้านในสวนสุขภาพก็จะมีกิจกรรมเรื่อง
เราก็จะวิ่งนี่นะคะ
ของ
ไปผ่านทางนี้ตึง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 เอ๊ะแต่ว่าเราแอบกลับมา
การนำเสนอผลิตภัณฑ์กาแฟต่างๆที่ศูนย์สุขภาพเดี๋ยวฟ้าสว่างคงจะเห็นขึ้น
<laughs> แอบ
มันมี
เมื่อวานวันนี้เช่นกันที่
กลับมา
น้ำมันมีน้ำ
อัมพวาก็จะมีเรื่องของเทศกาลกินกุ้งเนาะกุ้งแม่น้ำมันขึ้นชื่อของสมุทรสงคราม
อ๋อเหรอแล้วเราแอบลัดเลาะทางนี้กลับก่อน
โอ้ยแต่
แต่ว่านี้พวกเพื่อนๆก็จะไปทางนี้ต่อไป
ก็ที่บริเวณริมเขื่อนวัดบาง
แล้วเจนอะ
แล้วก็
อยู่ตรงนี้กลับตึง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 ไปเซเว่นไปเซเว่น
วันทั่วๆไป ที่ดอนหอยหลอดตอนกลางคืนก็จะมีนกนางนวลมาในทุกฤดูหนาวจากกิจกรรมเรื่อง
กลับมา ไปวอร์มกันปะ
การ
ไปเตรียมตัวค่ะ
กินปูดูนกที่ ดอนหอยหลอด สถานบันเทิงของเราไม่มีนะครับตีสามไปหมด3 ทุ่มก็สวดมนต์นอนกันหมดแล้ว
แข่งปลาทู เย้
เราจะไม่มีสำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวสมุทรสงครามก็จะทราบดีว่า
เย้
พอตกค่ำฟ้ามืดพวกเราก็จะเข้าบ้านนอนกันหมดแล้ว มันเป็นพื้นฐานของชาวสมุทรสงครามที่รักสงบ
เฮ้ยรถ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไป
ไปวอร์มค่ะเพราะว่า เขากำลังจะเรียกรอบของเราแล้ว
ใช่
ลื่นเริงรันอันนี้คืออะไร
นี่ตรงนี้ฝากจุดรับฝากของ ตรงนี้คือจุดรับฝากของ เต็มเลย และข้างหน้าก็คือ
อยากไปออกกำลังกายแบบนั้นกัน
ไปแล้วเอาแล้ว วอร์มครับวอร์ม เอาละคุณเจเริ่มแล้วคุณเจเริ่มเลย ตอนนี้เวลา ตีสี่ 30นะคะ ตีสี่ครึ่ง โหสู้มากสู้มาก แต่ต้องวิ่งไม่วิ่งแล้ว วิ่ง
ไม่วิ่งไม่เอา
ตัดสินมันจะมีสองแบบ
เขาบอกว่าเขาจะ
แมนนวลคือใช้มือที่ตัดสินด้วย
ตัดสินการแข่งขันผ่านชิปเราก็เลยถามพี่แอนว่าชิปคืออะไรเราหาไม่เจอเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเขาบอกว่า
อุปกรณ์ต่างๆแต่ถ้าเป็นระบบชิปก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ชิปอยู่ที่ตัวอยู่ตรงไหนวะอ๋อมันอยู่ตรงนี้
4:45 ปล่อยตัวเพราะฉะนั้นอีก1 นาทีเศษ
นี่นักวิ่งมือใหม่นะคะงานแรก
เชือกรองเท้าผูกยาง
ไม่เข้าใจต้องถามผู้รู้
ผูกแล้วผูกแล้วเวลามันเตือนก็ต้องก้มนะ
แล้วถ้าชิปหายอะ
<laughs> คิดไม่ทันเลยมันยังเช้าอยู่ไม่ได้เตรียมมา
ผมเวลาโดนเตือนก็หูเราก้ม
ชิปหายก็ยุ่งเลยนะ
อ๋อ
นาฬิกาตาม
รอบต่อไปของพวกเรานะคะตอนตี 5ตอนนี้เหลือเวลาอีก14นาทีถอยหลังนะคะ
5 กิโลจะปล่อยตัวเวลาตี 5ตรง
แล้วนะของเราตัว ชาวเรา5 กิโล เตรียมตัว
ตามกันไปตามกันไป
ไปแล้ว5กิโล
นะครับ 5K วิ่งเพื่อสุขภาพก็เยอะเนาะวิ่งเพื่อสุขภาพ แถวยาวเลยนะครับ5 กิโลแถวยาวถ้าหลังๆที่น่ารักสุดเลยนะเดินไปเรื่อยยิ้ม
คุณเจนพร้อม ลุย
พร้อมกลับตลอดเวลา พร้อมวกกลับเลยน่ะ
เจนเราเจอกันที่
ไม่ห้ามทิ้งหนู
คุณเจนนี่ลง story เข้ามาคอมเมนต์นะ ไม่วิ่งนะ
ฮะติดแกรมแป๊บเดียวติดแกรมอยู่
ไม่
1 โลแล้ว
1 โลผ่านไป
ไปกันต่อ
ลุย
นกมาออกกำลังกายด้วย หนักไหมคะ
ประมาณ5 โลครับ
โอ้โห
หนัก
ลองดูครับพี่อยากรู้ว่าลองต้องลองครับ
อ่ะเจนไปถือ
อยากรู้ต้องลองครับ
มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดเจ้าของครับ
ไม่กัดเจ้าของ
นกอะไรนกอะไรครับเดี๋ยวผมไปรอฝั่งนึงนะพี่ นกอะไรน้องนี่ อะไรครับ นกอะไรฮะ มีกระตั้วกับ African Grey ครับไอ้สองตัวสีเทา African Grey อันนี้กระตั้ว
เฮ้ยเจนถือคบเพลิงอ่ะ
นะเก่งเนี่ยคุณเนี่ย โอ้ตัวเล็ก คนตื่นก็ตื่นเปล่าครับ
ถ้าคุณคิดว่าการวิ่งคนเดียวยังเหนื่อยไม่พอ ให้เอาน้องมาด้วยอีก3 ตัว เย้ ว้าย คืนพ่อเขาก่อน
หนักเลยใช่ไหมครับ
เราไม่มีช่องใน Facebook
ได้แล้ว มุดมากข้างหน้า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ
อุ้ยพี่แอนมีดาวด้วย
ใช่ ไหน
ดาวเต็มเลยอ่ะข้างบน ลองเพลงให้ฟัง
กล้องจับได้ปะเฮ้ย
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็น5 โล ละเมอไปไกล
มอ
มองไม่เห็นเส้นชัย
แต่งเมื่อกี้เหรอ
<laughs> เหนื่อย
นึกว่ามองไม่เห็นสักโล
พักก่อนนะคะเหนื่อยแล้ว
เล่นต่อเพลงกันปะ
เฮ้ย2 กิโลแล้ว
เอาเพลงที่มีคำว่าวิ่ง วิ่ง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 
วิ่งไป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  ไป 1 2
สอง
2 โลแล้วไปกันต่อ
เย้ ลุย
3 โลแล้วค่ะ เหลือหนูคนเดียวนะ เพราะว่าพี่แอนไปไกลแล้ว โดนทิ้ง ไปกันต่อ เราจะต้องไม่อ่อม boost energy ขึ้นมา โอ้ย อีก2 กิโล สู้ๆสู้ๆ มีคนโทรมาหาเรา พี่แอนโทรมา ฮัลโหล หนูอยู่ตรงที่เขามีไฟอ่ะ ที่เป็นปลาทูอ่ะ ค่ะ บ๊ายบาย พี่แอนเขาบอกว่าเขารอเราอยู่ข้างหน้า ให้เรารีบวิ่งไป ไป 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 4 โลแล้วค่ะทุกคน อีกนิดเดียว ไปกันต่อ
แวะได้แวะนะจ๊ะ
เราจะถึงเส้นชัยแล้วเจน
ในที่สุดเราก็เจอกันแล้วค่ะทุกคน
<laughs> ร้องนานน่ะ ร้องนาน
ยิ้มเข้าไว้ไอ้หนู ฮัลโหลถึงแล้ว
แล้วมีคุณหมอจะช่วยอยู่นะครับเรียนเป็นไง
ฮัลโหล
รับได้นะพี่
ขอบคุณค่ะ เย้ เหรียญแรกในชีวิตไม่เคยทำมาก่อนเลย อันนี้ครั้งแรกของหนูเลยค่ะ อยากได้กระเป๋า ขอบคุณค่ะ
นี่คืออาหาร หลังจากวิ่งเสร็จข้าวไข่เจียวสุดแสนอร่อยและขนมจีนแกงเขียวหวานปลากาย ก๋วยเตี๋ยว มีให้เลือกหลากหลายมากโอ้โหผลไม้ นี่น้ำโอ้โหข้าวเกรียบเรามาวิ่งที่
แม่เลยละรอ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 
แม่กรอเราต้องกินข้าวเกรียบปลาทู
แม่กรอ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 
ไปรับอาหารฟรีกัน มีก๋วยเตี๋ยว หอยทอด แกงเขียวหวาน ข้าวไข่เจียว
โอ้ยน่ากินมากขนมจีนแกงเขียวหวานปลากายฮัลโหล
ฮัลโหล แตงโมชิ้นใหญ่มากฮัลโหล
ชื่นช่ำ นี่ลูกชิ้นปลาทูแล้วไม่ลูกชิ้นปลากาย
ไม่เป็นเล่น
น้ำที่มันช็อตมา
<laughs> น้ำแตงโม
แตงโม
ค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวนะคะ แล้วก็จะไปนอนกันแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในการวิ่งครั้งแรกของเรา
ของเจน
ของหนู แล้วพี่แอนอะ
ที่เคยวิ่งแล้ว
อ๋อ โอเค ในการวิ่งครั้งแรกของหนูนะคะ เดี๋ยวไว้รอชมกันว่าจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่า
โอ้โหพยาบาลสาว
คอนเทนต์วิ่งเข้าหา